ที่เห็นครึ่งนึงเมื่อกี้ใช่ไหมขอบคุณนะ
ครับขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะครับโอเคครับตรงนี้ครับตรงนี้เลยมองตอนนี้นะครับตรงนี้ครับหนึ่งสองสามยิ้มครับใส่รูปครับหนึ่งสองครับ
น้องชาเซอร์ไพรส์น้องแป้ง
พี่โบทำผมสี
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะขอบคุณที่กดติดตาม
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับแป้งก่อน
ไม่ใช่
เป๊ะท่ายืนเป๊ะ เป๊ะไหนเรายังไม่รู้ว่าเจงยืนตรงไหนมาเราถามมา
ไอหัวหายอีกแล้วเนี่ยหัวไว้
ดีๆนะ ขับรถดีๆนะ
ขับรถดีๆนะ
ไปส่งไหม รถจอด
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่
น้องมุกพี่ขอปากกา
จ้ะ
เรียบร้อยนะคะ พี่ชาไปแล้วบ๊ายบาย น้องชาคืนกันพี่ฟ้ายัง